สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเหรียญโปรยทานลายดอกรักกันนะคะ แบบนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีเหรียญ1บาท กรรไกรฟันปลา แล้วก็ริบบิ้นเบอร์2สีขาวตัดปลายแหลมทั้งสองด้านความยาว 36 เซนติเมตร จำนวน4เส้นนะคะ แล้วก็ริบบิ้นสีแดง ปลายแหลม1ข้าง แล้วก็ปลายไม่แหลมอีก1ข้างจำนวน4เส้น ความยาว 12 เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ พับริบบิ้นเศษ1/3ของเส้นริบบิ้นที่เตรียมไว้ เอาด้านสั้นขึ้นข้างบน เส้นที่1 เส้นที่2คล้องเส้นที่1 เส้นที่3คล้องเส้นที่2 เส้นที่4สอดเส้นที่1คล้องเส้นที่3เสร็จแล้วก็จะได้เป็นฐาน4แบบนี้นะคะ ใส่เหรียญ1บาทลงไปในช่องเลย ดึงริบบิ้นให้กระชับ พับเส้นที่อยู่ด้านบนเป็นเส้นสั้นนะคะ เส้นที่1 เส้นที่2ทับเส้นที่1 เส้นที่3ทับเส้นที่2 เส้นที่4สอดเส้นที่1ก็จะได้แบบนี้นะคะ กับแถบ สอดเส้นสั้นไปตามเส้นริบบิ้นทั้ง4เส้น เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ กับแถบ ทำมุมนะคะ ทำริบบิ้นแบบนี้นะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้เลยนะคะ ได้มุมแบบนี้นะคะ เส้นต่อมาทำเหมือนกันนะคะ โค้งริบบิ้นเข้าหาตัวเองแบบนี้นะคะ สอดเข้าช่องนี้ ช่องที่2เส้นที่3ก็ทำเหมือนกันนะคะ เส้นที่4ก็จะได้เป็นมุมทั้ง4ด้าน จับริบบิ้นเส้นที่1เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3ได้แบบนี้แล้วนะคะ หมุน ทำเป็นเกสร ประมาณ 1-2 รอบ เสร็จแล้วนำริบบิ้นเส้นข้างหลังสุด สอดเข้าช่องนี้แบบนี้นะคะ เส้นข้างหลังสุดถัดมา สอดเข้าช่องถัดมา เส้นข้างหลังสุดถัดมา เส้นสุดท้ายสอดเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็จัดกลีบให้กระชับ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนำเส้นสีแดงที่เตรียมไว้สอด เข้าช่องตรงนี้นะคะ สอดไปทั้ง4เส้น ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะมาทำกลีบ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ พับริบบิ้นไปข้างหลังลงมาแบบนี้นะคะ สอดเข้าช่องนี้ เส้นสุดท้ายก็ทำเหมือนกันนะคะ พับริบบิ้นไปข้างหลัง ลงมาแบบนี้สอดเข้าช่อง สุดท้าย ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นดอกรักนะคะ เสร็จแล้วใช้กรรไกรฟันปลาตัดได้เลยนะคะ ความยาวแล้วแต่ชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้รูปดอกรักแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ